ยำยะเนาะ
ยำยะเนาะ กิน
ยำยะ แปลว่า สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้ยังอยู่โคกหนองนานะคะ มื้อนี้เดี๋ยวจะไปกินข้าวแลงนำกันกับทีมงาน เดี๋ยวพา FC บรรยากาศ แต่ตอนนี้มาเข้าโคกกับน้านันก่อนค่ะทุกคน มาหาเบิ่งว่าน้านันกำลังเฮ็ดแนวกินอีหยังอยู่นะคะ ในมื้อนี้
ผัดกะเพราเนื้อ
ผัดกะเพราเนื้อนะคะ วันนี้เราจะผัดกะเพราเนื้อนะคะทุกคน
แซ่บเด้อ
เชฟก็คงทำ อันนี้ผัดกะเพราเนื้อนะคะ ป๊าด เป็นตาแซ่บเด้อนี่ เนื้อสับพร้อมนะคะ
สับละเอียด เพราะว่าอาศัยว่าเฮาเคี่ยวแบบต้องน้ำลาย
อาศัยมีผู้เฒ่าถ้ากินเนื้อยำยะนะคะ ก็เลยจะต้องเฮ็ดให้มันละเอียดแน่จักหน่อยนะคะเนาะ คือว่ายำยะเนาะ
ยำยะเนาะ กิน
ยำยะ แปลว่าแบบเคี้ยวลำบากนะคะ ยำยะ
เติมน้ำสักหน่อยเอากัน
นี่เติมน้ำสักหน่อยนะคะ เป็นมีอันผัดกะเพราเนื้อ แล้วก็น่าจะมีเมนูหนึ่งเดี๋ยว
ไม่ก็ได้
นี่แกงหน่อไม้เขาก็มีนะคะมื้อนี้ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับเนื้อกัน เดี๋ยวจั่งพาเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะกินข้าวแลงนำกันนะคะ FC ทุกคน นี่เอาแบบกะเพราดู ที่จริงถ้าเกิดเขาว่ากะเพรา ถ้าเกิดผัดกะเพราแท้ๆนี่มันจะแห้งเนาะ แต่ว่าทางบ้านเฮามักกินแบบมีน้ำ ก็เลยสิใส่น้ำหลายจักหน่อยนี่ค่ะ กะเพรากับกินกันเลย บานๆเลยบรรยากาศ ไปอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา หอมขนาดค่ะทุกคน
ยินเสียงแม่นะบอกกัน
แมง ทั้งแมงจักจั่นทั้งแมงหวางนะคะ ทุกคนค่ะ อีกเมนูหนึ่งก็คือพลาดบ่ได้เลย คือต้องมีปิ้งเนื้อ เพราะว่าเขามีผัดกะเพราเนื้อแล้ว เป็นว่าแกงหน่อไม้ก็มี พลาดบ่ได้เลยอย่างหนึ่งก็คือปิ้งเนื้อนะคะ ตอนนี้น้าสาดกับอีพอกำลังปิ้งกินกับ <laughs> ไปอยู่พี่พอนะคะ ไปอยู่ใกล้อัน
ยุงเนาะ
ควันไฟนะคะ
บ่ได้ต้องมีควัน นะคะ ยุงหลาย
เดี๋ยวถ้ากินกับแจ่วขมนะคะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวอีหล่าพาว่าไปกิน แล้วก็มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ไป
ใช่ครับ นี่พอดีเลย นี่พอดีนุ่มเลย
ใช่ ก่อนที่ฝนจะริน
เร็วๆ รอแล้ว
แต่ตอนนี้ก็รินละนิดหน่อย
นะ
ค่ะทุกคนนี่มาเด้อนะคะ มากินข้าวแลงนำกันค่ะ กับทีมงานโคกหนองนานะคะ มีอานานีพอ น้องเวียนะคะ น้าชาติ แล้วก็คุณยายเพิ่นกินอยู่ในเถียงนานะคะ เถียงนาน้อย
มาเลยกินปิ้งเนื้อกันเลยข้าวแลง
นั่นน่ะ ถึงไหมนี่ อ่ะ พูดไป
กินอยู่โคกหนองนา
เดี๋ยวซิมก่อน อีหล่าซิมผัดกะเพรานะ สีเป็นสีแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียว แต่อีหล่าบ่ได้ปั้นใหญ่ ปั้นน้อย เดี๋ยวจ้ำเลย
ก็กินปิ้งเนื้อไปแล้วก็ โอ้
อืม
นั่นคือหุบเข้ามาอยู่
แกงหน่อไม้นี่บ่เคยพลาด แซ่บคือเก่า มากินแกงหน่อไม้อยู่โคกหนองนาคือใดกะยังแซ่บคือเก่าค่ะทุกคน มาครบสูตร ถ้าต้องกินปิ้งเนื้อบัดนี้
ไม่เอาลูก
เนื้อซี่โครง
ไม่เอา
ฝนกำลังสิตกค่ะทุกคน
ไม่เอาเลย แดงๆ อร่อยเลย กินดิบกันยังกิน
สุดยอด แล้วนั้น
ครับ
นั่งกินผักสะแงะพอดีมาเมื่อกี้
เนี่ยกับข้าวหวาน
ฝนก็ตก
แต่มาเนาะ บัดนี้ซ่อม
หม้อคมฟ้า
ฝนตกแล้วค่ะทุกคน ยังไงคลิปนี้อีหล่าขอตัวก่อน ไหนฝากกดไลค์และกดติดตามเพจเลยค่ะ เดี๋ยวต้องฮุบพาเข้าไปกินข้างในแล้วทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย
มา มา มา
ต้องฮุบแล้วค่ะ ฝนตกอีหลีตอนนี้
ก็นะ
ฮุบแล้วค่ะทุกคน ฝนตกอีหลีนะคะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันที่ PFC ทุกคนนะคะ ต้องได้ฮุบอีหลี เพราะฝนตกแฮงนะคะ คนไลฟ์ทั้งกินข้างนอกก็ได้ มาค่ะ